ครับอันนี้เป็นสวนลำไยของพี่เตียมตานะครับที่มีโอกาสได้ใช้อาหารสุขภาพพืชแบทเนี่ยนะครับสวนนี้เป็นการทำลำไยนอกฤดูนะครับ วันนี้วันที่ 16 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปี 54 นะครับเราลองมาดูตัวอย่างเนี่ยนะครับ ลำไยพุกนี้สักพุกน้อยพอเนาะ
ครับผมครับ
นะครับไหนครับไอ้พรขอดูพุกนี้แล้วครับเป็นไงครับ
ครับครับนี่ครับปุ๋ยหางออกมานี่ครับ
ครับขอฮักออกมาเลยนะครับ
ครับครับนี่ครับ
ครับ ครับอันนี้คือลำไยของพี่เตรียมตานะครับที่มีโอกาสได้ใช้อาหารสุขภาพพืชแบดฉีดพ่นเข้าไปนะครับนี่เป็นลำไยนอกฤดูนะครับโอ้เป็นยังไงพ่องครับไอ้พรครับในลองวาดูแล้วครับเป็นไงพ่องครับ
เนี่ยครับครับ
อายุ7 เดือนกับ5 วันอ่ะเนี่ย
เนี่ยนะครับ
7 เดือนกับ5 วัน
โอ้โหนะครับนี่คือลำไยของพี่เตรียมตานะครับที่มีโอกาสได้ใช้อาหารสุขภาพพืชแบดไอ้พรลองยกชูขึ้นแล้วครับ
ตั้งแต่ใส่มาเนี่ย
เป็นยังไงพ่องครับ โอ้โหถ้าอย่างนี้เปิงใจก็ครับ
ครับ
เต็มอกเต็มใจนะครับ ครับนี่คือ
เต็มอกเต็มใจแล้วครับ
พุกลำไยนะครับที่มีโอกาสได้ใช้อาหารสุขภาพพืชแบดเป็นลำไยนอกฤดูครับ
ครับ ครับลูกไม่
สุดยอดแท้ๆนะครับ
ครับผมลูกไม่เลี้ยนดีครับ
ครับแล้วดูสีสันเป็นไงพ่องครับไอ้พรครับ
สีเหลืองดีครับเหลืองอลามเลย
มันนวลนะสีนวล
สีเหลืองนวลครับ
ครับ
ลำไยจะสีนุ่มด้วย
ครับ
ก็200ป่ายนี่มันจะมีเบอร์แปรสัก 10แกนมาถึงครับ
น้อยเดียวตั้นน่ะ
ครับนอกนั้น
ครับนั้น2A หมดครับ
ครับ โอ้โหนะครับสุดยอดแต่สำหรับลำไยพี่เตียมตากับอาหาร สุขภาพพืชแบดนะฮะเป็นลำไยนอกฤดูครับ